ความรู้สึกของคนที่แอบมโน ว่าได้อยู่กับคุณในช่วงเวลาที่แสนพิเศษ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องราวค้างคาในใจเนาะ แล้วเขาก็แบบสงสัยว่าคุณยังมีเรื่องค้างใจกับเขาไหม คุณหายโกรธเขาหรือยัง หายขุ่นเคืองเขาหรือยังนะคะ ไม่งั้นอีกในหนึ่งก็คือว่าช่วงนี้มันมีหลายอย่างเนี่ยค่ะ เขาแบกรับไว้เยอะมาก หนักอึ้ง หนักหัวนะคะ นอนก่ายหน้าผากด้วยบางคน นะคะ แล้วแบบว่าอาจจะแบบมีมโนอะว่า อืม ถ้าได้อยู่กับเธอนะ ในช่วงเวลาเนี้ย มีช่วงเวลาที่แสนพิเศษด้วยกันเนี่ย มันจะผ่อนคลายขนาดไหน มันจะมีความสุขมากขนาดไหนนะคะ อืม คุณกับเขาเนี่ยนะ บางคนอาจจะเจอกัน เอ่อ ตอนที่อายุยังน้อยกว่านี้ หรือไม่งั้นก็คือ <coughs> เจอกันตอนเป็นผู้ใหญ่นี่แหละ แต่แบบตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็แบบมีฟีลแบบเป็นเด็กอีกครั้ง สดใสอีกครั้งนะคะ มีความแบบรักใสๆอะไรเงี้ยเนาะนะคะ หรือบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เจอนะคะ แต่แบบว่าเขารู้สึกว่าได้เห็นคุณเนี่ย เขารู้สึกสดชื่นจังเลย คุณดูมีชีวิตชีวา ดูเต็มไปด้วยพลังงานด้านบวกนะคะ บางคนเนี่ยนะ ถ้าคุณน่ะขับเคลื่อนตัวเองอะผ่านโซเชียลมีเดีย ลงรูปนะคะ เอ่อ น้องสัตว์เลี้ยงแสนรัก หรือว่าลงรูปหลาน รูปเด็ก รูปอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเวลาคุณอยู่กับสิ่งเหล่านี้ คุณดูน่ารักมาก คุณดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะขี้อาย แต่ก็แบบว่าอยากจะเดินต้อยต้อยต้อย เดินต่อแตะนะคะ เข้ามาหาด้วย เขาบางคนนะ เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณดูแบบดูใสอะ ดูแบบอ่อนกว่าวัย กระชากวัยอะไรเงี้ยนะคะ อืม บางคนก็อาจจะแบบว่า อยากไปเล่นด้วยกันนะคะ เดินเล่นด้วยกัน มีโมเมนต์ที่แบบว่าได้ยิ้มด้วยกัน ได้หัวเราะด้วยกันนะคะ ใช่ ต้องเป็นเธอนี่แหละ มันมีฟีลนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เขาอะตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ หรือต่อให้เขาแบบไปสรรหาคนมาจากไหนก็ตามแต่ ไม่มีใครนะคะเหมือนกับคุณเนาะ แต่ก่อนบางเคสบางกรณี คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ไม่ใช่ หรือคุณพยายาม ข้างเดียว พยายามแบบจนเหนื่อยนะคะ สายตัวแทบขาด คุณก็ยังไม่ใช่สำหรับเขานะคะ แต่ว่าบางเคสอาจจะแบบมันมีการห่างเหิน คุณอาจจะเลิกพยายามกับเขาไป ทีเนี้ยพอเวลามันผ่านพ้นไป การขาดหายของคุณในชีวิตเขาเนี่ย มันทำให้เขาตระหนักรู้ว่าคุณคือคนที่ใช่ อันนี้บางเคส หรือไม่งั้นก็คือไม่ได้มีเคสอะไรกันเลยนะคะ แต่แบบเขารู้สึกว่า เนี่ยแหละ คนนี้แหละที่ฉันแบบ อยากอะไรอะ ที่ฉันอยากมีในชีวิตอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เออ เธอนี่แหละที่เป็นคนที่ใช่นะคะ แต่ถ้าเป็นเคสที่แบบเคยแบบไม่น่ารักเนาะ ก่อนหน้านี้ที่พูดไปอ่ะ เขาก็ไม่แน่ใจนะ ว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ย เขายังคงเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่แหละนะคะ แต่ถึงจะไม่ใช่เขาก็ยังมโนอะค่ะ เออว่าได้อยู่กับคุณอะเออ แต่ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าคุณจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า นะคะ บางคนอาจจะแบบในหัวเนี่ยแบบ มโน เออ เต็มไปหมดว่า เออ ถ้าได้เจอกันได้ไปไหนมาไหนร่วมกันน่ะ มันมีการวาดฝันนะคะ วาดหวัง ครีเอท อยู่ในหัวเต็มไปหมด อยากทำนู่นทำนี่ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยด้วยกัน เนาะ นะคะ บางคนเนี่ยค่ะ อาจจะ คิดในเรื่องของการสื่อสารทักทาย อาจจะสรรหาคำพูดในหัว เสกสรรปั้นแต่ง ครีเอท นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นสื่อสารยังไงดี สมองไม่แล่นนะ อ้อ บางคนเนี่ย ถ้าช่วงนี้คุณแบบว่าลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คุณดูแบบดูดีมากอะ ดูสวยดูหล่อดูสะดุดตาสะดุดใจเขามากเลยนะฮะ อืม จนบางทีใจเขามันก็สั่นนะคะ เอ่อ สั่นไหว สั่นไหวในที่หมายถึงว่าโอเคมันมีความหวั่นไหวก็จริง แต่มันก็มีอารมณ์นี้ด้วยว่า ไม่แน่ใจนะคะ แบบใจเห็นแล้วแบบระแวงแคลงใจนะคะ ไม่มั่นใจว่า คุณเนี่ย จะยังอยากจะแบบเปิดรับเขาเข้ามาไหมนะคะ อืม หรืออนุญาตให้เขาเข้ามาในชีวิตไหมนะคะ หรือมันมีความคลางแคลงใจด้วยว่าคุณน่ะมีใครหรือยังนะคะ มันมี มันมีพลังงานของความกลัวๆกล้าๆด้วยค่ะ ใจนึงก็อยากจะก้าวเข้ามา อีกใจนึงก็แบบ เออ อาจจะกลัวผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงนี้ใครบางคนชีวิตเขาอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ท่ามกลางมรสุมปัญหาวุ่นวาย แต่ถ้าแบบว่าเขาสามารถ หลบหนีจากสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย เขาอยากจะมามี เอ่อ ช่วงเวลาดีๆกับคุณนะ หรือเขาคิดว่าการได้มี ช่วงเวลากับคุณเนี่ยนะคะ ได้อยู่กับคุณเนี่ยนะคะ มันคงทำให้เขาอะกลับมามีแรง มีกำลังมากขึ้นในการขับเคลื่อนชีวิตเนาะ คุณดูสวย ดูดี ดูหล่อ ดูดีขึ้นมาก มากๆนะคะ หรือบางคนน่ะ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้แบบพิมพ์นิยมก็ได้นะคะ รูปลักษณ์แต่คุณดูมีเสน่ห์ยังบอกไม่ถูกอะนะคะ ช่วงนี้ยิ่งดูดีขึ้นด้วยแหละนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ซึ่งพอเขาหันไปส่องกระจกเนี่ยค่ะ <laughs> เขาก็อาจจะแบบดูหนังหน้าตัวเองว่า แล้วเขาเนี่ยคู่ควรกับคุณปะอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าบางคนน่ะ บางเคสอะเขาเคยทำไม่น่ารักกับคุณด้วยล่ะค่ะนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าจะมั่นหน้าว่าคุณน่ะจะแบบยินดีต้อนรับเขาเข้าไปในชีวิตนะคะเออฉะนั้น ฉะนั้น ฉะนั้นใครที่ไม่น่ารักคุณนะคะ อย่าปล่อยตัวให้โทรมนะนะคะ เราจงลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง จะสวยขึ้นหล่อขึ้นอะไรก็ทำไปนะคะ ให้คนบางคนน่ะนะคะ ที่เคยไม่น่ารักกับคุณนะคะ เสียเซลล์ไปโลดนะคะ อืม <laughs> เนี่ย บางคนนะคะเขาอาจจะเคยไม่ให้เกียรติคุณมาก่อนด้วยเนาะนะคะ ที่คุณอาจจะให้เกียรติเขานะคะ เห็นความสำคัญของเขา ให้คุณค่าเขานะคะ อันนี้เคสอดีต หรือถ้าเคสไม่ได้อดีต ไม่ได้มีประเด็นอะไรใดๆเนี่ย เขาชอบอะในการวางตัวของคุณอะคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองและก็ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ด้วยเช่นกันเนาะนะคะ บางคนนะคะ อาจจะอยากทำอะไรแบบในความสัมพันธ์แบบอยากจะดูแลคุณให้ดี ให้สมกับที่คุณน่ะคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ อืมเอ้ยบางคนนะ อยากจะมาสบสายตากับคุณปิ้ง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 นะคะ มีโมเมนต์หวานหวานโรแมนติก กรุบกริบนะคะ ละมุนละมุนด้วยกันเนาะ บางคนอาจจะเคยมีโมเมนต์นี้แล้ว บางคนก็ยังนะคะ ไอ้ถ้าประเภทที่เคยมีโมเมนต์มาแล้วเนี่ยเนาะ อาจจะแบบมโนว่าถ้าได้มาใช้เวลากับเธอช่วงเวลาเนี้ย ได้สบสายตากัน ได้มอบอะไรดีๆให้กันเนี่ย มันจะดีแค่ไหนกันเชียวแน่ You have a great heart เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยนะ นะคะอืม Please sing the love song for me คุณอาจจะเคยมีบทเพลงส่งให้กันเนาะ หรือตอนอยู่ด้วยกันคุณเคยร้องเพลงให้กันฟังเขาอาจจะคิดถึงเสียงคุณนะคะ อยากได้ยินเสียงคุณอีกครั้งอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนไม่ใช่เป็นเคสที่ต้องที่แบบว่าจะต้องได้ยินอีกครั้ง แต่อาจจะเป็นเคสที่ยังไม่เคยได้ดีอยู่แต่แบบ ถ้าได้ได้เจอหน้าคุณได้ฟังเสียงคุณเนี่ยมันจะมันจะเลิศขนาดไหนกันเชียวนะคะ มันจะเลิศขนาดไหนกันนะแอบต้องแบบนี้สิเนาะ Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. เขาบอกว่า มองหน้าฉันสิ ฉันไม่มีอะไรจะเสียนะคะ ถ้าฉันไม่ได้เอ่ยคำนี้กับเธอ เออ ประมาณประมาณว่า เขาไม่กลัวที่จะเสียอะไรไป แต่เขากลัวว่าจะไม่เสียโอกาสในการบอกถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ นะคะ อืม I wanna have a family with you one day one day วันไหนล่ะ ไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณ หรือบางคนก็อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ ลงเอยกับคุณอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้เนาะนะคะ ก็เป็นแรนดอมนะจ๊ะสุ่ม ไม่รู้เรื่องของใครกันเอ่ย หากอยากได้เรื่องตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ